เห็ดละโงกแดงนี่เท่าใดจ้า
150 ค่ะ
150 เห็ดเผิ้งล่ะคะ
150 100 จ้ะ 100
เห็ดเผิ้ง 100 อันนี้เห็ดเผิ้งหยัง
เผิ้งแดงค่ะ
เห็ดเผิ้งแดงคามนะคะ ถุงใหญ่ๆ ถุงเท่าใดเนาะ
150 ครับผม
150 เด้อค่ะ
นี่ทั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้ 50 บาท โล 50 จ้ะ ทั้งนี้
เออ ทั้งนี้โล 50
เห็ดเผาะหนัง 50 บาทจ้ะ โล 50 จ้า
โล 50 หรือขีด 50 อ้าว เห็ดเผาะจ้า มาเต็มๆ เลยจ้า เห็ดละโงกเด้อค่ะ ตลาดสดบุณฑริกเด้อค่ะ พิกัดบุณฑริกจ้า โอ้ คือหลายแท้บัดนี้ ย่างบ่รอบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สามถุง 100 อีหยังละสามถุง 100 บาทนี่ โอ้ย เห็ดสามถุง 100 เห็ดเผิ้ง เห็ดเผาะจ้า เออ พิกัดตลาดบุณฑริกเด้อจ้า ตลาดสดบุณฑริกจ้า อันตัวดำๆ นี่เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยัง เห็ดเผิ้งดำเด้อค่ะ ถุงเท่าใดจ้า
ได้แล้วบ่
120 จ้า พิกัดตลาดสดบุณฑริกเด้อจ้า อีหลอกมาตัวใดเนาะ พูดนะ ได้คักเนาะหนู
จ้า
เออ เห็ดหลาย ถุง 50 พูดนะ ป๊าด เบิ่งแน่
อย่าถ่าย
อันนี้ ไม่ ถ้านั่งไม่ถ่ายค่ะ เอาแต่เห็ดค่ะ อันนี้ลงช่องยูทูบจ้ะ เออ โอ้ย โอ้ย มีเห็ด เห็ดเผาะหนังก็งาม เห็ดเผาะฝ้ายก็มี แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเอ้ย พิกัดตลาดสดบุณฑริกเด้อค่ะ จากผู้หาโดยตรงเด้อค่ะ มาบุณฑริกรับรองบ่ผิดหวังจ้า โอ้ บ่ทันเบิดเด้นี่ จะเป็นเห็ดหลายบาด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โทษเด้อ โทษเด้อ เบิ่ง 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 พุ้นนะ บักแงวกับพองนั่นเด้อพี่น้อง พุ้นนะ อีพ่ออีแม่เห็ด อู้ตายแล้ว เอื้อยข่อยคนสวย หาหม่องลงบ่ได้ว่าติ มันเต็มติแล้วเนาะ เว้ย พุ้นนะ เห็ดจากผู้หาโดยตรงเด้อพี่น้องเอ้ย ตลาดสดบุณฑริกมาบ่เสียใจเด้อจ้า อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังเนาะ
เห็ดบดดินค่ะ
เห็ดบดดินเด้อพี่น้องเอ้ย
สอง สองโต
เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมีแต่เห็ดเด้นี่ มีแต่เห็ดและเห็ดและเห็ดและเห็ด
เห็ด